รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านนาคันหักประชานุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวส สาขาบัญชี โรงเรียนภูมิสิทธิพาณิชยการช่างกล ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาบัญชี โรงเรียนเทคโนโลยีบริหารธุรกิจ กาฬสินธุ์ ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาการจัดการ สถาบันราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด ที่ทำการอัยการจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด ที่ว่าการอัยการประจำศาลจังหวัดสีคิ้ว วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด ที่ทำการอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่พิมพ์ดีด สี่ งานธุรการและสารระบบคดี ฝ่ายกิจการทั่วไป สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล งานธุรการและสารระบบคดี ฝ่ายกิจการทั่วไป สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เจ้าพนักงานธุรการ งานธุรการฝ่ายบริหารทั่วไป สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการ ช่วยราชการสำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หก สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หก สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่น วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป หก สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่น ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายกิจการทั่วไป สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่น ปฏิบัติราชการหัวหน้าฝ่ายกิจการทั่วไป สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ ปฏิบัติราชการหัวหน้าฝ่ายกิจการทั่วไป สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานอำนวยการ สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดชัยภูมิ วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ รักษาการในตำแหน่ง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติราชการผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิ
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใคร คอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึง อยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป
บอกว่าแม่พี่อ๊อฟเก่งมาก
ชั่วชีวิตหนึ่ง
แล้วพี่อ๊อฟเข้ามาทำงานก็
คิดถึงความหลังผ่านมา
เข้ามาก็ไม่ผิดหวังแล้วอ๊อฟก็เก่งแล้วก็
เอ่ยใครจะรู้ว่า
สมกับที่ที่ทำงานแล้วก็ได้รับความรู้จากท่านอัยการทุกท่านที่นี่ไปแล้วก็
วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างไป
ดีใจด้วยจริงๆค่ะ แล้วก็น้องยุนะคะ
ถึง
ที่ได้รับข่าว่ว่าจะย้ายเนี่ย
อยู แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคลาย เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน